โอเคนะทุกคนวันนี้ก็เรามาอยู่ ที่นี่นะคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบเล่นๆกันนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นโหมดทั่วไปกันเลยดีกว่าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็อย่าว่ากันนะทุกคนขอให้คลิปนี้ถึง10ไลค์นะทุกคนแล้วก็ขอให้ผู้ติดตามให้มาติดตามช่องเราแค่2คนก็พอโอเคนะทุกคนก็ไปกันเลยดีกว่าไป โอเคนะทุกคนว่าวันนี้เราแบบมาเล่นเกม Free Fire นะ ถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะทุกคนเราก็จะทำการ เอาเป็น stream เกม Free Fire แล้วกันหาคนเข้า clan เนาะ พรุ่งนี้ทุกคนก็จะทำการอันนั้นอีกแล้วนะทุกคนก็ปั๊มทัวร์ เฮ้ยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องว่ากันเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะ เล่นด้วยก็ งั้นล่ะถ้าใครอยากเล่นด้วยนะทุกคนก็ มาเล่นกันดีกว่า ไม่มีอะไรทำเรามาเล่นเกมนี้ล่ะ เป็นอะไรแบบนี้อะไรนี้ นะทุกคนก็นี่แหละนะ ที่ทุกคนทำกันได้แบบนี้ได้เราแบบถ้าแบบ90เพชรเนี่ยทุกคน ถ้า99เพชรเราจะไปสุ่มอะไรเล่นดีนะนี่เอ้ยหนึ่งชีวิต นะผมก็ เราจะไม่ออกเหมือนคนอื่นนะทุกคนก็อย่างนั้นล่ะ เราจะไม่ออกเหมือนคนอื่นแต่เราจะเล่นแบบทั่วไปนะคนทำไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรขอ คนติดตาม สัก โอ้โหมีคนตาย โอ้ยเบ็ดเอาเจ็บเจาะเลยกูไม่21ได้แล้ว คืออะไรทุกคนถ้ามันไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรไม่ต้องว่ากันเนาะโอเค ก็ วันนี้เรา ไม่มีอะไรทำเนาะ มาทุกคนมาเล่นอะไรดีกว่า คือตัวหนึ่งคนแล้วก็มันแบบเด็ดก่อนเราอีก โอ้สองตัว <coughs> มาแล้วคลิปนี้สั้นๆนี่ก็จบแล้วแต่คนคลิปนี้สั้นแล้วก็เราก็แบบ สั้นๆนะมันสั้น ถ้ามันสั้นจริงๆก็ต้องขออภัยจริงด้วยนะทุกคน จริง เราเข้าไปชาร์จตัวนี้กันเลยดีกว่า โอ้โห ตายแล้วเหรอ ตายเร็วจังเลยวะทุกคน อันนี้ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิง มาได้ขิง แล้วคนหนึ่งเลยมีตัวหนึ่งนะ มา ทุกคนเดี๋ยวเราไป ฆ่าเขากันเลยดีกว่านะทุกคน ก็ถ้าคลิปนี้ถ้าถึง10ไลค์แล้วก็เราจะมาให้ โปรโมทช่องนะถ้าใครอยากให้เราโปรโมทช่องใครก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์เนาะ เดี๋ยวเรามันมีตัวอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันหายไปไหน เอาทุกคนก็ ตัวไม่ใช่ ไม่ตายนะ จะไม่ตายได้ไงนะ ตายซะเถอะแบบนี้ อัน ละของเกมนี้ไม่ใช่แล้วคนอย่าดราม่าละกัน อย่าดราม่าละแกนอย่าดราม่าละกัน มาทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะทุกคนก็มาเล่นเฉยๆนะทุกคนก็อย่างนั้นล่ะ ขอผู้ติดตามคลิปนี้ถึง2คนละกันถ้าคลิปนี้ถึง2คนก็จะหรือว่า10ไลค์หรือว่า20ไลค์ก็โปรโมทช่อง ใครอยากให้เราโปรโมทช่องก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนก็ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรเนาะ ทุกคนก็เรามาเล่นกันเลยดีกว่าไม่ว่าอะไรเยอะเนาะ ใครที่อยากจะมา เล่นกับเราก็อย่าลืมไปดูเรา stream ที่ ดิโม่ด้วยทุกคนน่าจะ stream เกมถ้าถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะไป stream เลยดีกว่าทุกคนก็อย่างนั้นละ ไม่มีการตัดต่ออะไรไม่มี intro ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยตัดต่อ ส่วน ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่เป็น intro อะไรยังไม่เป็นนะ ถ้าเราทำ intro เป็นถ้าคลิปนี้เราไปดูมานะเราจะตัดต่อให้เนาะ สมมติเราถ้ามันมี intro นี้ก็คือเราตัดต่อเป็นนะโอเคไหมทุกคน ถ้าคลิปนี้มันมี intro นะ ไม่มี intro ก็จบเลยนะทุกคน ตอนนี้เรามาเล่นบาเลตนะเพราะว่าเราเล่นไม่เก่งนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ โอ้โหก็ตายแม่ง ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนกูหรอกแม่งจะเอาให้กูตายเลยเหรอเนี่ย ตายแบบงงๆตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ เฮ้ยตายแล้วทุกคน คนนี้ตายแล้วนะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ถ้าเจอเราอยู่ในคลิปก็ <laughs> จบเลยละกันเจอเราอยู่ในคลิปนี้โอเค เจอเราอยู่ในคลิปนี้ถ้าสมมติเราถ้าทุกคนดูแมปนี้ก็คือ รื่องเรานะทุกคน เครื่องเรามันแหลกเครื่องเรามันแหลกแหลกแหลกอะโคตรแหลกอะบอกว่าโคตรแหลก ทุกคนมาแล้วมาทุกคน ไปตรงไหนดีนอ หมวกสีนี้เขาบอกว่าหายากนะ แบบมันไม่ drop เลยเชี่ยกับระเบิดโอ้โหไม่น่าเลยเชี่ยกับระเบิด โอเคกับระเบิด ตัว มาดูรอมาเลยดีกว่า รอมาค่ะ แรกจักรยานเฮ้ย คนตายกันเลยค่ะลบกันเลยทุกคนตังหวะนี้ เราไม่เห็นตัวเลยนะทุกคนเร็วๆจบเร็วๆดิฮัลโหลคลิปนี้กู6 นาทีแล้วนะฮัลโหล ฮัลโหลคลิปนี้6 นาทีแล้วนะฮัลโหลฮัลโหล เดินไป เฮ้ยเจอตัวว่าสัก4 ตัวที่4 ตัวอยู่ข้างหน้าไอ้เชี่ยไม่มีตัวเดียว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอ้า อะไรอ่ะ ที่สมมติเราบอกว่าเรามายิงบอทมันก็อาจจะใช่นะถ้ามันเป็นบอทอะ ถ้ามันเป็นบอทจริงนะ แต่ไม่น่าใช่บอทหรอกไม่คนดู2 คน โอ้โหไอ้ดับด้วยไอ้ดับสะดูไอ้ดับสะดู ไอ้ดับสะด้วยไอ้ดับสะด้วย ไอ้ดับนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะดับมันยิงแรงเฉยถ้าคนเล่นยิงคมนะก็อาจจะเล่นเป็นก็เป็นได้ มาเลยนะทุกคนก็มาเรามาเล่นต่อเลยดีกว่า นะทุกคน พวกกระสุน300ละ400กว่า มันไม่มีตัวเลยทุกคน เมื่อไหร่มันจะจบนี่ มานะทุกคน เจอตัวมาเรียตัวมาสัก4 ตัวดิมาสัก4 ตัวดิมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยสัก4 ตัวดิฮัลโหล ไม่จะได้จบเร็วๆฮัลโหล มาสัก6 ตัวเลยมาอยู่พีคเนี่ยเอามาสัก6 ตัวเลย ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วแต่จะตายใช่จะตาย ถ้าตายนี่ก็ไม่เอานะ ตายนี่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวจะเกิดกันรอ อย่างว่าแหละ เดี๋ยวเราแบบ ผู้ติดตามถึง 1,100 คนหรือว่า1คนก็พอแล้วผู้ติดตาม 1,001 คนก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ stream มาทำเพื่อ stream นะทุกคนเรามาแบบอัดคลิปเพื่อ stream นะ stream เกมนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์นะทุกคนแล้วก็กดแชร์กด subscribe เราด้วยละกันนะทุกคนถ้ายอดวิวหรือว่ายอดไลค์เนี่ย ถ้ายอดวิวมายอดวิวครบ100วิวนะทุกคนก็ เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็เลย ไป แล้วทุกคนแบบ ก็จะทำแบบอะไรวะเล่นเกม Free Fire แบบไม่เติมเพชรอะไรเนี่ยถ้ามันมีของใหม่มา ถ้ามันมีของใหม่อ่ะจะไปเป็นตัว ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวต้องเข้าชาร์จเลย เฮ้ย ไอ้น้องชาย ยังอยู่หรือเปล่า ไหน มันลงหรือเปล่า นะทุกคน ใช่ อะไรอ่ะ เฮ้ยเบื่อไอ้บอลนะฮัลโหล ไม่เห็นเจ้าหัวแดงๆอ่ะมันลงมาเนี่ยใช่เปล่า หลุมไปตรงไหน ก็ไม่เห็นมันนะทุกคน นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันตอดเราแล้วมันตอดเราแล้ว บางครั้งมันอาจจะขึ้นมาชาร์จเราก็ได้นะทุกคน นี่นี่นี่ ฆ่าไปแบบง่ายๆ อะไร ตายซะเถิด เจ้า จะต้องแตกหน่อยให้ข้าเพราะว่าข้าทำกิน ใจไหม เหลือมา เหลือ4 คนแล้วนะทุกคนเหลือ4 คนแล้วเนาะ เฮ้ยมันไม่จบนะทุกคนเนาะเขาบอกว่ามันไม่จบแน่มันต้องนานแบบ คลิปยาวนานสบายๆเลยทุกคนสบายๆคลิปยาวนานคลิป นะทุกคน คลิปโคตรนานนะบอกคำเดียวบางครั้งก็จะ ตัดออก บางครั้งก็ตัดออกบางครั้งก็ตัดออก บางครั้งก็ตัดออก ใช่บางครั้งก็ตัดออก บางส่วนนะมันจะไม่น่าถึง11 นาทีนะมันไม่ถึงเลยนะ บางครั้งก็ไม่อาจตัดออกไม่ตัดออกแน่นอนเพราะว่าทำไมคนมันตึงอย่างนี้ คนแบบ คนมันตึงอยู่นะ คือแบบเดินหาทั่วแมปเลยอะเดินหาทั่วแมปเลย ยิ่งเกินไปเล่นเกมเท่านี้11 12 นาทีเลยเหรอ เล่นเกมเท่านี้ก็12 นาทีได้ นะ ไม่มีอะไรทำเลยทุกคนก็เจอเกียรติแล้วไม่มีตัวเลย รู้สึกว่ามันไม่มีตัวเลย หาทำคลิปแบบยาวนานยาวนาน พอกันไปพอกันไป12 นาที12 นาทีเนี่ย12 นาทีขึ้นไป เฮ้ยไม่มีตัวเลยเหรอ นี่ รู้สึกว่ามันไม่มีตัวเลยว่ะทุกคนเรามันไม่มีตัวเลย เฮ้ย โหคนมันก็ เฮ้ยมาเจอดิเนี่ยสัก3 ตัวเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าเราเลยน่ะมาอยู่ข้างหน้าเราเลยเนี่ยมาดิแน่จริงมาดิอะลูกมันไม่มีตัวไงทุกคน วิ่งหาทั่วแมปเนี่ยล่ะวิ่งหาทั่วแมป ขอบมันน่าจะไม่มีหรอกนะ ขอบแมปไม่มีขอบแมปไม่มีหรอก ไม่เงอคนมันก็ตึงเกิน ตึงจิ๊บหายเลย หนาคน มีตัวหรือเปล่าข้างหน้าเรามีตัวหรือเปล่า เต็มไม่บอกเลยไม่มีหรอกนอ ไม่น่ามีนะทุกคนไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยนี่โอ้โหกองเซอร์ มันมาบวกกันเมื่อกี้หรือเปล่าต้องดู เราต้องดู เรื่องบวกกันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ไม่น่าบวกกันเมื่อกี้หรือว่าอาจจะบวกตอนนั้นก็ได้ตอนที่เราอยู่ข้างบนอ่ะ เราจะถูกกันห่อกันเลยไม่มีรถอ่ะ รถอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวนะคน จะเจอเพื่อนเรา ดีดักวงหน้าดักวงหน้า ชิมิงอะไรนี่ วงมาแล้ว มันอาจจะมาแล้วก็เป็นได้นะทุกคน หมอบหมอบหมอบหายา มาดิวงมาแล้วนะวงมาแล้วนะ วงมาแล้วนะไอ้น้องชาย ใช่ไหม มาแล้วทุกคน สเต็ปดักวงสเต็ปดักวงทุกคน แม่งเชื่อเลยแม่งเหลือกี่ตัวมานี่เหลือตัวเดียวเองดูเลย เฮ้ย ฮัลโหลกระสุนให้เลยชื่อกูจะตายไหมนี่จะตายไหมนี่จะตายไหมนี่โอ้ no โอ้ no แม่งวงแรงด้วย วงแรงด้วยวงแรงด้วย ออกจากวงก็เราก็เป็นได้ เราจะขึ้นไปบนเขาเพราะว่ามันวงมันอยู่บนเขานะโดนปะ เชี่ยแม่ง16 นาทีแล้วโล จะตัดใช่แม่ง16 นาทีแล้ว ชิ้นนี้มันก็ยาวเกิน คลิปอย่างยาวเลย ถ้าคลิปยาวขนาดนี้ทุกคนก็ขอโทษกันด้วยละกันนะทุกคนถ้าคลิปยาวขนาดนี้เนาะ ไม่มีตัว ใช่ไม่มีโดนแน่นอนมีตัวอยู่ตรงนี้แน่นอน ข้าบอกแล้ว อย่ามายุ่งกับข้า ใช่มาแล้วเหรอ คนโอเค เราก็จะต้องขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้นะคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคนโอเคบ๊ายบายทุกคนว้าว